อย่าดมอย่ามองมีบ่เอ่ย
อย่าบอกว่ามี
มันคือเป็นจังซี่
อันเพิ่นว่า ได้ยินเสียงพิณหาว ละมา คิดถึงเมืองลาว ตอนนั้นน้องยังเป็นโน ละหาแพ้ กันตั้งแต่น้อย คิดฮอดเด้ตั้งแต่น้อย น้อยแต่น้อย อย่าขึ้นมา แม่ละเต้าหา โอ้ยเดียฟัง นะโอ้ย อันนี้ล่ำตะเคียนเอาน้องแบบคืน ลำเพิ่นน้องแบบมาเลย
เอาเป็นเต้ยนะพี่น้องนะเอาอาจารย์เต้ยมาเลยจีไมเนอร์เนาะ
เอา เพราะว่าได้ยินเสียงเพลงกราบนมัสการผู้ประดลกันไหน
โอ้
เป็นยังไงคือว่ายิ้มเปื่อยๆอยู่
อาจารย์เพิ่นก็มาเบิ่งเฮาอยู่ว่าใสๆเลย
เพื่อนมาซอบมาเข้าว่าเขาเต้นเป็นบ่
กราบนมัสการเด้อพระอาจารย์ครูผาดลเนาะแล้วก็
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
เอา สปอนเซอร์เนาะ แล้วก็
เป็นยังไงน้องกันไหน
เอาสองสาวมีโอกาสได้มารับใช้
สองสาวสาวรับสิ่งนะผู้หนึ่งผู้จอยผู้หนึ่งผู้อ้วนบ่เป็นหยังดอกสมัยนี้ไปทำกันได้กันหน่อย เอา
มีโอกาสได้มาเยือนท่านขอกราบขอบพระคุณพระท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ท่านอาจารย์
พระอาจารย์จินดา
ด็อกเตอร์เนี่ยต้องเอิ้นด็อกเตอร์ก่อนเด้
ด็อกเตอร์พระอาจารย์จินดา พี่น้องเอ้ยมืออื่นนั่นนะพระสิแห่หลวงพ่อนะคะเนาะ
จังโมงจังโมงเลย
2 โมงว่าสั่น
2 โมง
ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีค่ำ5 กิโลพระพุทธรูป
5 กิโลแม่นบ่
ผู้ใดมีบุญวาสนาก็สิเห็นคำหน้าก็อุตส่าห์มาแต่ไกลได้ขนาดบินมาเลยเอา ฟังลำเพิ่นน้องแมมเจ้า
อ่ะปานนี้
มักลากุหลาบแดงมาในตัว
โอ้เพิ่นว่าอีกสักเสียงเพลงหนึ่งบ่สั่นกำลังสิเขาเพิ่นว่า
เจ้าเจ้า
ขอสักเพลงหนึ่งซาวบ่สั่นเพิ่นว่าอ่ะมีไทยไต่บ่เอ่ยอยู่แถวนี้มีบ่ไทยไต่ พี่น้องไทยไต่
พระหัวเทา
ไทยไต่มีอยู่บ่
โอ้ฮักวางได้ไต่ตีแม่ม
อันบ่แม่นมันเป็นจังซี่
มาจังไหน
เพลงมักเบาแก่น้องแหม่มพาทีมงานไปถ่ายมิวสิกอยู่เมืองปากเซ่
เออ เบาเบาแกเบาใต้บ่นี่เบาใต้บ่โอ้เบาเบาเบาแกเออเออ
อ่ะไอ้บ่าวแก่ประจำบ้านน้องวงเด้ออาจารย์เด้อเพราะว่าอย่างเพลงสุดนี้ไปกองไทยโอ้หอบเพื่อไปหลายล้านกีบเลยไปถ่ายอยู่ปากใต้
โอ้หลายล้านกีบแต่ละวันละตี
หลายล้านกีบ
รถหน้าว่าจังแฮ
บอกเขาไปเมืองลาวก็ต้องใส่เมืองลาวตัว
โอ้ โอ้แม่นแม่นแม่น
ไปถ่ายอยู่เมืองปากเซ่พี่น้อง
โอ
วันที่
้
18 เดือน 5 ปี 2516 ว่าสิไปถ่ายเอาตลาด
แม่น
ยังก็ดาวเฮืองบอกไฟใหม่อีแม่เอ้ยก็เลยไปถ่ายอยู่ข้างๆตลาดเด้อ
ไม่
แม่แล้วจื้อได้เลย เอ้าไปเบิ่งเด้อในมิวสิกเพลงมักบาวแก่
แม่น น้องแมม ร้องเพลงมักเบาแก่
นี่แหละจังหวะลำวง
เลยคำหน้าก็จะร้องเพลงฮักเบาแค่ไก่
อาจารย์สวดๆให้หนุ่มสามัคคีเฮาเลยเนาะมักบ่าวแก่อุ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนใจได้บ่
ต่อกันเด้อ ได้อยู่
อันคันแก่แล้วมันเต้นบ่ได้มันสิเมื่อยเอาจังหวะสโลว์ซะอาจารย์มักบ่าวแก่จะได้ไปหาพี่น้อง
ไปละเมก็สิอยู่ทั้งห้าน
ไป มาสิพาไปอ่ะเป็น
มักเบาแก่พี่น้องผู้ใดเบาแก่ก็อยู่แถวนี้มีหลายบ่
เอ้ยใส่มักแม่เฮาเห็นแล้ว
จังว่าซองอยู่
เอ้ยเฮาเห็นแล้วทั้งคุณอันนี้เบาเฮิมพูดเบาแก่
อันนี้เบาเฮิม
อ่ะมอบเสียงเพลงสุดท้ายช่วงนี้เนาะฮอด
ไอ้ หนุ่มเมียเหอ
เมียเพ้อกระเป๋ามักเบาเท่านี่ละ เป็นผลงานของอาจารย์ที่นี่ปากสั้นในอัลบั้มชุดมักเบาแก่
มอบผลงานของน้องแหม่มน้องขณะพิภาวดี ผลงานเพลงชุดใดน้องแหม่ม
ชุดที่6
ชุดที่6ของน้องแหม่มนะคนนี้เนาะ มา พ่อใหญ่เราว่าได้
ถามน้องสาวเพิ่นว่ามาซื้อคนแรกเลยครับมวนอยู่บ่
ขอบใจหลายๆเด้อ ไปหลาไปหาเงินก็สิอยู่ทั้งงานอยู่บ่
ไป เอากลับมานำกันแล้วเนาะ
ชวนนี่เด้อ
มานำกัน
ไปน้ำกันอีกมาเถอะ ไปด้วยไปนั่งนี่จะไปนั่งคนบ่
ถึงเป็นบ่าวแก่ จะดูแลเจ้าอย่างดี หน้าตาสดใส แบบนี้
อันนี้บ้าง
5-60 ปี
ไอ้หนุ่ม
ค่อยจะหับไว้ บ่ได้ลุงน้อง บอกออกจากหัวใจ ถึงจะแก่
ไอ้ห้องเด้อ
เพียงใด ค่อยฮักเจ้าได้ เสมอ บ่าวแก่แบบเจ้า ยังบ่ทันเท่า ดอกเด้อ สาวน้อยวัยรุ่น อันที่พ่อเอ้ยแบ่งร้อยกินพ่อเด้อ
เวลายังเลยว่า
ขนมละเมออีพ่อเพิ่นสนเด้อเงินเครดิตบ่เอาเด้อพ่อเด้อบ่มีเวลาเฮีย พ่อใจรอ บ่าวแก่แบบเจ้า ยังบ่ทันเท่า ดอกเด้อ สาวน้อยวัยรุ่น
ขอบคุณพอดีล่ะ โอ
ได้เจอ้
ยอีพอไข่ลูกสาวนั่งขอบคุณหลายๆนะพ่อเด้อ
กันก็คงละเม อใจ อยากบอกว่า ฮักอายกับพ่อตาไว้ อย่าซึมฟ้า น้อยใจ ผู้ใดว่าเจ้า นั้นแก่ ให้สบายดี บ่าวแก่ มีความดีเลิศล้ำ ผู้จากวัฒนธรรม ของเราเฮา มาก่อน สอนลูกสอนหลานประเพณีและฮีตของ
ใช่แล้วครับตัวใช่แล้ว
แม่นบอก
มาแบบผู้เบาแก่กับว่า
แม่นบอก เอ้ย ฝรั่งบอกเล่าพี่น้อง
ก็เว่าได้อยู่
เอ้ย
ก็เมียใน LA ก็ต้องเว้าได้
ໃຜມາຈາກ
เจ้าก็ยับมาใกล้ๆเจ้าดอก
ແມ່ນ ບໍ່ເນາະ
LA ไม่ใช่ LA ฝรั่งนะ LA ร้อยเอ็ด แม่นบ่
ຂອບໃຈເດີ້ອ້າຍເບົາ ຂໍໂທດເຈົ້າແດ່ ຮອດໃສລະອີແມ່
เอาฮอดพุ่นลาวพุ่นไปหาอีแมว
ໃສໃສເອີຍ
พุ่นเออ น้อยก็ฮอดอีพ่อเอ้ยน้ำตาไหล
อุ่นใจหลายเมื่อได้ทักทายเจ้า บ่ว่าน้อยและเขาก็หลงฮักเจ้า กันนั้น สร้างมีน้ำใจ บ่มีใครเทียบทัน ข้อยจะขอยืนยัน จะฮักแต่เจ้า อ้ายบ่าวแก่ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ 10 ປີທີ່ນ້ອງແໝ່ມໄດ້ໂອກາດມາຮັບໃຊ້ວັດລາວພຸດທະວົງ ເດີນບາລະມີຂອງຍາທ່ານບຸນມີ ແລະກໍທ່ານດອກເຕີຈັນດາພອນ ແລະກໍກຳມະການວັດລາວພຸດທະວົງ
เจ้าอย่าย่านแม่เจ้าก็ยับมาใกล้ข่อย
ຂໍເປັນລູກສິດລູກຫາຮັບໃຊ້
ข่อยบ่กล้าไปใกล้ข่อยย่าน
ຂອບໃຈເດີ້ແມ່ເດີ້ ຝາກຂ່າວ
จักหน่อยอะข่อยร้องเพลงเจ้าเจ้าไอ้บ่าวตาไก่
ເອົາແລ້ວ
เจ้าระวังให้ดีนะ
ເຖິງເປັນບ່າວແກ່ ຈະດູແລເຈົ້າຢ່າງດີ ໜ້າຕາສົດໃສແບບນີ້ 50-60 ປີ ຂ້ອຍຈະຮັບໄວ້ ບໍ່ໄດ້ລົມນ້ອຍ ກໍຈາກໃຈ ເຖິງຈະແກ່ພຽງໃດ ຂ້ອຍຮັກເຈົ້າໄດ້ສະເໝີ ແຕ່ບ່າວເຈົ້າຍັງບໍ່ທັນເຖົ້າ ເດີ ສາວນ້ອຍໄວລຸ້ນໄດ້ເຈີ ຕ້ອງຫຼົງລະເມີ ມາໄດ້ ຢາກບອກວ່າ ຮັກອ້າຍກັບພໍ່ຕາໄວ ຢ່າສຸຟ້າວນ້ອຍໃຈ ຜູ້ໃດວ່າເຈົ້ານັ້ນແກ່ ບ່າວແກ່ ມີຄວາມດີເລີດລ້ຳ ຮູ້ຈັກວັດທະນະທຳຂອງລາວເຮົາມາກ່ອນ ປະເພນີແລະຮີດຄອງ ເຫັນແລ້ວໜ້າຍົກຍ້ອງ ກໍນວນລະອໍ ອ້າຍບ່າວແກ່ ທັກທາຍ ບໍ່ວ່ານ້ອຍ ก็ลงเอา มีน้ำใจ บ่มี
อันนี้ก็บ่าวแก่แม่
เทียบทัน คอยจะขอ ยืนยัน จะฮักแต่เจ้า อ้ายบ่าวแก่ ขอขอบใจนะเจ้า ພົບກັບນ້ອງແໝມມື້ອື່ນເນາະ ຕາມສະເກຈູ ຂອບໃຈສຳລັບລາງວັນນ້ຳໃຈທີ່ໄດ້ໃຫ້ມາ ແລະຂໍຂອບໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍຂອບໃຈ ຂໍຂອບໃຈເດີພີ່ນ້ອງ ຕົບມືໃຫ້ອາຈານແກ້ວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ.
ໝົດເວລາເຮົາແລ້ວນ້ອງແໝມ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເວລາເຮົາເບິດແລ້ວ.
ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຫຼາຍໆເດີ.
ຕໍ່ໄປ
ເປັນຫຍັງ?
ພະເອກໝໍລຳແທ້ໆໄດ໋ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາເຕັມຍົດໄດ໋ບັດນີ້ນະ ແຂກໄປໃສໝົດແລ້ວ ມາເດີ ພະເອກໝໍລຳກຳລັງຈະອອກມາ ກຳລັງ
ຊິພົບກັບພະເອກໝໍລຳກັບພະເອກໝໍລຳໄປໜ້ອຍ.
ເລື່ອງຍຸບຍຸບ
ເອົານາງຍົກກັບນາງຂາວໄປຫຍັງລະໃສ່ກັນນະ.
ໝໍລຳເລື່ອງຍຸບຍຸບເດີ ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.